จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์จะดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย
ไม่ออกอะไรคะ จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์จะดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย
ไม่ออกอะไรคะ จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์จะดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย
ไม่ออกอะไรคะ จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์จะดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย
ไม่ออกอะไรคะ จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์จะดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย
ไม่ออกอะไรคะ
หนึ่งห้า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 
จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์แล้วดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย
ไม่ออกอะไรคะ
หนึ่งห้า
จริงเปล่า
จริง
ถูกแน่นะ
ตะ
ไม่โกหกแม่นะ
ตะ
แม่ยิ่งล้างอาถรรพ์แล้วดีนะงวดนี้รู้เปล่า
รู้
รวย
ด้วย